อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าทางเพจ Facebook ทางช่อง YouTube นะคะทีมงานมหาเฮง คลิปนี้เห็นถามกันของมาหลายพี่น้องนะคะแตกทั้งบนแตกทั้งล่าง ของไผ่ไหลแอดมินเจี๊ยบ อาจารย์เล็ก คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบจะมาตามให้ เอฟ ซี ถามเขามาหลายเอาสำหรับแนวทางต่องวดอาจารย์เล็กเพิ่นให้แล้วบอกแอดมินเจี๊ยบ เพิ่นให้ไปนะฮะ สำหรับงวดที่แล้ว คลิปนี้ถือโอกาสแจ้งข่าวความเด้อพี่น้องเด้อ อ่า งวดที่แล้วนี่อาจารย์เล็กเพิ่นเข้าทั้งหกศูนย์ทั้งเก้าศูนย์ นะฮะ อ่าไปขอต่องวดนี่ไปขอต่องวดก็ได้หกศูนย์ เป็นพุ่มอยู่อยู่หน้า อยู่หน้าสายบุญอยู่หน้า เอฟ ซี นะไปไปขออยู่พุ่มแล้วก็โค้งสุดท้ายอาจารย์เล็กเพิ่นไม่อ่าทำพิธีขอโชคขันน้ำมนต์นะก็มีศูนย์มีหกมีเก้ามือนั่นนะมีศูนย์มีหกมีเก้ามีเจ็ด ตีกันไปกันมากกับมีเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดอ่าศูนย์หกเจ็ดอ่า ให้ว่า เข่าทั้งบนทั้งล่างทั้งหกศูนย์ทั้งเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นะ อาจารย์เล็กนี่เดี๋ยวสิว่าเอ้าใส่แล้วพี่เจี๊ยบอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่น ในขันน้ำมนต์ ในขันน้ำมนต์นะในขันน้ำมนต์ที่อาจารย์เล็กเพิ่นเฮ็ดออกมาอันนี้แอดมินเจี๊ยบ กันซื้อดอกอันนี้ก็เป็นรถเพิ่นนางมาแต่ว่าที่เพิ่นเฮ็ดออกมาเนี่ยที่วงเห็นบ่พี่น้อง อ่าเก้าศูนย์อยู่ในนี้ ในขันน้ำมนต์เพิ่นนั่นแหละนะขันน้ำมนต์เพิ่นใช้เทียนสามเล่ม แต่ว่าต้องมีเหรียญเนาะสำหรับขันน้ำมนต์นี่ต้องมีเหรียญ ผู้ใดที่มี เหรียญ โบราณเก็บไว้ก็ ทางเอมิเจี๊ยบเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ อยากจะมา ร่วม ขอโชคขอมาน้ำกันกะ โทรหาเอมิเจี๊ยบได้พี่น้องเพราะว่าต้องมีเหรียญอาจารย์เล็กเพิ่นจังจะทำพิธี สวดขันน้ำมนต์ได้ เหรียญเหรียญเหรียญหนึ่งนี่ที่ทีมงานหามานี่ก็ปีละครั้ง รอบที่เขาเอียงมาให้เขาที่แรกคำครั้งแรกนี่หนึ่งหกนะหนึ่งหกนี่เป็นเงินห้างพี่น้องแตกไปแล้วนะคะ เงินห้างเฮ็ดได้เทื่อเดียว
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด ที่เพิ่นเพิ่นกลับมาเนี่ยก็มาแตกหนึ่งหกนี่แหละพี่น้องหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญเงินห้าง
แตกบนล่าง
นะแล้วก็ นี่ครั้งที่สองนี่ที่กลับมาลงช่องนี่ก็มาเข้าเก้าศูนย์หกศูนย์นะ เป็นเหรียญเหมือนกันเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทนะเหรียญสิบบาท กับผู้ใดมีเหรียญอ่า เหรียญเก่าเหรียญโบราณเนี่ยก็ลองโทรหาแอดมินเจี๊ยบเมืองเอ๊ะอยากจะขอโชคขอหมานนำกันลองติดต่อเข้ามาพี่น้องนะ เพราะว่าทีมงานกำลังหาเหรียญอยู่สำหรับโค้งสุดท้ายคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็ จะให้แนวทางของเพิ่นที่เพิ่นฝันต่องวดด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่า อ่าทำพิธีขอนี่ยังบ่ทันได้ทำพิธีขอนะ นะสำหรับต่องวดนี่แจ้ง เอฟ ซี เฮาก่อน อ่า ได้ข่าวว่าเพิ่นจะไป ขอภูมิให้ บอกง่ายๆอ่าเป็นความเชื่อนะคะ จะไปซื้อ จะไปซื้อจักสิซื้ออ่าอยู่จุดใดอยู่ภูมิใด คอยรอติดตามนำกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาอ้าวสำหรับตองวดนี่อาจารย์เล็กเพิ่นเขาทั้งบนทั้งล่างทีมงานมาให้มันคือบ่ตามเพิ่นเนี่ยเห็นแวบๆหลังสลากกินแบ่งออกไป มันแม่นบ่หรือจังใดนะคะ ก็คือ อ่าคลิปนี้พี่เจี๊ยบก็จะย้ำให้ว่าสำหรับตองวดที่เพิ่นให้มานี่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่สิถึงนี่เป็นฝันของเพิ่นนะคะเนาะแต่ว่า ชุดที่จะจะไปทำพิธีขอเนี่ยยังบ่ทันได้ปล่อยออกมาว่าได้มีบ่ได้ไปนั่งเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจตามนั้นนะสำหรับอาจารย์เล็กแล้วก็โค้งสุดท้ายถ้ามีเหรียญนะโค้งสุดท้ายถ้าทีมงานหาเหรียญได้ อาจารย์เล็กเพิ่นก็จะไปนั่งย้ำให้คือเก่านั่งขอ นะ สำหรับแนวทางที่ออกมานี่พี่น้องกลับไปพิจารณาเอาจะชอบไหมนะ ถ้าบ่มักก็มันก็เขาอีหลีพี่น้องมันก็แตกอีหลีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดกับเขานะศูนย์เก้าเจ็ดก็ออกเก้าศูนย์ศูนย์หกเจ็ดก็ออกหกศูนย์ ไปนั่งขออยู่พุ่มก็มีศูนย์เก้าศูนย์หก นะ แต่ว่า สำหรับแนวทางวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่นะ อ่าน่าจะประมาณนะไทยมิเจ็บ ก็น่าจะประมาณวันอังคารนะผู้ใดที่ติดตามอยู่ แต่ว่าต้องรออ่อนอีกหน้าช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันอังคารทีมงานจะพร้อมว่าสำหรับ แนวทางของอาจารย์เล็กนี่ นะแต่ว่ามือขึ้นตองหวดเนาะหลัง ตลาดกินแบงเพิ่นหมุนออกไปนี่บนหกเก้าศูนย์ สองตัวล่างหกศูนย์นี่ ก็มีโอกาสได้พ่อครับอาจารย์เล็กพอดีเพิ่นโทรศัพท์หาแอดมินเจี๊ยบ ก็เลย ก็เลยมีบางช่วงบางตอนบางคลิปที่ถ่ายทำไปแล้วนะคะ เป็นเลขฝันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอที่ว่า ขออภัยนะคะที่ว่าหกสองหนึ่งนะพี่น้อง ที่ปล่อยไปแล้วหกสองหนึ่งอันนี้เป็นเลขฝัน หกสองหนึ่งนี่เพิ่น เพิ่นตีน้ำเพิ่นพี่น้องนะ เพิ่นว่าเพิ่นอุ้มลูกลูกเนี่ยก็หมายถึงลูกปัจจุบันเพิ่นนี่แหละแต่ว่าสมัยที่เขายังเป็นน้อยๆอยู่เพิ่นว่าอุ้มลูกนะเพิ่นเลยแปลปริศนาในฝันเพิ่นนี่ออกมาเป็นหกสองหกหนึ่งสองหนึ่ง แต่เพิ่นบ่ได้ตัดออกมาแบบนี้ดอกเพิ่นให้ คู่สามตัวออกมาไว้ ไว้เบื้องต้นก็คือหกสองหนึ่ง อ่าส่วนหกสองหกหนึ่ง สองหนึ่งแอดมินเจี๊ยบตัดให้เพิ่น เป็นอ่าต่องวดที่หลายท่านหลายคนอาจจะเห็นแน่หรือบ่เห็นแน่ คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็เลยถือโอกาสจะแจ้งข่าวนะสำหรับนั่งขอนี่ น่าจะเป็นวันอังคารนะรอติดตามได้แต่ว่าต้องรอออนหน้าช่องอีกครั้งหนึ่งนะต้องกดติดตาม กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้บ่พลาด คลิปเด็ดๆแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่อง เดี๋ยวจะว่าบ่ทันเขาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางอาจารย์เล็กนี่ก็กำลังฮือฮ่าไอ้ว่าแตกทั้งบนทั้งล่างอ่าผู้ใดที่รอติดตามอยู่ก็ ก็รอเบิ่งว่าวันอังคารนี่ จะมีพิธีขอโชคไหมนะคะ แต่สำหรับโค้งสุดท้ายนี่ก็ต้องมีเหรียญ ต้องมีเหรียญนะทีมงานก็กำลังหาอยู่พี่น้อง อ่ะสำหรับชุดต่องวดที่ว่าเพิ่นฝันนี่พี่น้องเพิ่นปล่อยออกมาแล้วอันนี้เป็นฝัน นะ เพิ่นให้มาแท้ๆนี่เป็นหกสองหนึ่ง ก็ตัดเอาอยู่ในนี่แหละผู้ใดมักข่อยมักชุดต่องวดฝันเพิ่นก็แม่นแม่นรอบที่ว่าเพิ่นฝัน อ่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่พี่น้องรอบนั้นเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่หลายท่านหลายคนก็ตีถืออยู่สำหรับหนึ่งหก แปดหนึ่งหกหรือใดนี่แหละตีฝันออกมา หนึ่งหกแปด แต่ว่ารอบนี้เพิ่นตีน้ำเพิ่นเป็นหก อ่าเด็กน้อยสองคน เด็กน้อยก็เลยเป็นหนึ่งนะถ้าแอดมินเจี๊ยบจำไม่ผิด นะนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าหกกับเจ็ดบ่มาให้น้ำเพิ่น
น้ำคนน้ำหก
อืม นี่แหละพี่น้อง
งวดที่ผ่านมาเลขฝันก็ห้าศูนย์หกศูนย์
อืมห้าศูนย์หกศูนย์
อ่า กับคนฝันนะพี่น้อง
อันนี้ก็เลยนี่ก็เลยตามเพิ่นว่าเพิ่นฝันฝันก่อนสลากกินแบ่งมันจะหมุนเพิ่นก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นแนวทางต่องวดเลยเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เฮา นะพิจารณาดู ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะอันนี้ก็เป็นเลขฝันของอาจารย์เล็กเพิ่น แอดมินเจี๊ยบก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี เฮาเอาไปพิจารณาก่อน สำหรับ ทำพิธีขอนี่ จังคอยรอติดตามไปนำกันนะเดี๋ยวจะว่าบ่เห็นนี่ นะที่ปล่อยออกมาต่องวดนะคะของอาจารย์เล็ก เดี๋ยวมอมอมาสิว่าหายากพี่น้องหกสองหนึ่งแต่ว่าก็ตัดเอา นะให้ให้ไปพิจารณาเอาหกหกสอง หกหนึ่งสองหนึ่ง อ่า
เจ็ดหนึ่งด้วย
แต่ว่าไอ้พี่เจี๊ยบได้ยินว่าเพิ่นว่าอ่าน้ำเพิ่นเป็นหกกับเจ็ดเด้ ถ้าแอดมินเจี๊ยบจำบ่ผิดมื้อนั้นบ่ได้เขียนตอนกลางคืนนะพี่น้อง หนึ่งเจ็ดเหรอ เพิ่มขึ้นมาคือ หนึ่งเจ็ดเนาะ
เจ็ดเจ็ดสองที่อย่างไร
อัน
เจ็ดสองหนึ่งนะ
อ่าเจ็ดสองหนึ่ง
หกสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่ง
อืมมื้อนั้นไอ้พี่เจ็บก็ได้ยินว่าเพิ่นว่าน้ำเพิ่นเป็นเจ็ดนี่แหละพี่น้อง อีกคู่หนึ่งคือเจ็ดสองหนึ่งแต่เพิ่นสิ เพิ่นสิย้ำให้อยู่โค้งสุดท้ายที่ว่าเอาเหรียญมานี่พี่น้อง นี่นะ เพราะว่าเพิ่นว่าน้ำเพิ่นนี่อาจจะเป็นเจ็ด อาจจะเป็นหกก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้แอดมินเจ็บก็เลยจะเขียนเพิ่มในชุดนี้นะชุดชุดย้ำชุดแจ้งข่าวอาจารย์เล็กนี่แหละพี่น้อง นะคะ อ่ะ จังไดค่อยรอเมืองว่าวันอังคารนี่นะอังคารที่จะถึงนี้นี่จะมีพิธีขอโชคไหมสำหรับอาจารย์เล็กใครที่รออยู่พิมพ์ คำว่ารอถ่าไปน้ำกันพี่น้องไม่แน่อาจจะมาชนกันก็ได้นะอาจจะมา ตรงกันแล้วมัน อันนี้คือตองวดด้วยพี่น้องเด้อเป็นฝันแต่สำหรับเลขซื้อขอพุ่มนี่ เราติดตามไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี เฮามีโชคมีหมานผู้ใดที่ติดตามทีมงานอยู่ติดตามอาจารย์เล็กก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ